เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Abyss นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนวผจญภัยต่อสู้ผ่านด่านนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเปิด closed beta อยู่บน store ต่างประเทศนะครับ ส่วนใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับ store ไทยเนี่ยยังไม่มานะ แต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ใครอยากเล่นก่อน store ไทยก็จัดไปได้เลยนะครับ บรรยากาศในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยมันจะแบบว่าสามารถที่จะเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ มันจะมีชุดมาให้เปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวเกมเขาจะมีการแจกนะครับ แจกชุดแจกของอะไรพวกนี้มาให้เรานะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันเป็นช่วง closed beta นะครับ ก็จะมีอะไรแจกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยชุดเราสามารถกดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนชุดมันได้นะ กดเข้ามาดูตรงชุดนะครับ เห็นไหมมันจะมีชุดมีหลายสีเลยนะครับให้เรามาเปลี่ยนเนี่ยเห็นป่ะอ่าถ้าเกิดเราอยากจะใส่ชุดนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศตัว gameplay กันก่อนนะครับ ผมก็คือกดเข้ามาตรงนี้นะอ่ามันจะให้เราไปต่อสู้ผ่านด่านนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นด่านที่เราจะเข้าไปหาทรัพยากรต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดมาเล่นตอนช่วงแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปเข้าพวกนี้นะครับ เพราะว่า monster มันค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็เนี่ยมีด่านอื่นๆด้วยนะนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับผมอ่ามาเล่นอันนี้ก่อนนะครับ อันแรกนะครับ แล้วก็เล่นผ่านด่านตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเป็นไปตามเนื้อเรื่องมันก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมจะมาด่านที่หนึ่งขีดสามนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับอ่าโอเคอ่าเวลาเราจะไปต่อสู้เราก็กดตรงนี้ครับนี่เลยครับ มันก็จะพาเราเข้าไปต่อสู้ละนะครับผมในส่วนของตัวเกมนี้นะครับ มันจะให้เราเล่นผ่านไปเรื่อยเนี่ย อย่างนี้นะครับจะเป็นในส่วนของด่านแรกนะครับ แล้วเราจะต้องสู้ไปทั้งหมด สิบห้า ด่านด้วยกันนะครับ แล้วเวลาที่เราผ่านไปในส่วนของแต่ละด่านเนี่ย มันจะมีแบบคล้ายๆเป็นไอเทมนะครับให้เรามาเลือกเก็บนะครับเพื่อที่จะอัปเกรดในส่วนของตัวละครเราทำให้ตัวละครเราเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆ ตรงนี้ให้ใช้นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมมาโจมตีเลยดีกว่าครับ อธิบายเมื่อกี้ไง นี่ครับนะตัวนี้ตัวละครเรายังไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ นี่เห็นไหมพอสู้เสร็จด่านแรกนะครับ มันก็จะมีของแบบนี้มาให้เราเลือกนะครับ ซึ่งก็ลองเลือกดูสักอันนึงแล้วกันนะครับ มันจะช่วยเพิ่มนะครับในส่วนของความสามารถตัวละครเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาผ่านด่านต่อไปนี่ครับผม อันนี้ผมต้องผ่านทั้งหมด สิบห้า ด่านนะ นี่ครับ ก็สู้ไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเว้ยนะครับ อ่ะ อัพไปเลยครับ นี่ โอเค ไปครับ ผ่านไปด่านต่อไป นี่ปึ๊บ โอเค สามแล้ว มันเริ่มจะแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีของอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเห็นไหมเนี่ยฮะ อ่า ผมเอานี้ก่อนแล้วกันนี่ เพิ่มความสามารถเพิ่มความสามารถนะครับ ไปกันต่อ โอเค ก็ลายเส้นของเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะนะครับ ภาพก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มันจะเป็นมุมมองด้านบนแบบนี้นะ นี่ครับ เห็นไหม สังเกตนะครับว่าตัวละครผมเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่ะ อัพไป อันนี้เป็นเลเวลสามแล้วนะครับ คือมันจะทำการแบบว่าอัพเลเวลขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือแบบไอเทมไหนที่เราเลือกใช้เราอะนะครับผม โอเค อันนี้เป็นด่านแบบเหมือนมาขอพร เหมือนมาเพิ่มเลือดอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ เอาสักอันหนึ่งแล้วกัน ภาษาจีนผมอ่านไม่ออกนะครับ โอเค ไปครับผม โอ้ มันเริ่มมาเยอะนี่ครับ เห็นไหม เริ่มฟันแบบรัวๆแล้วครับทุกคน นี่นี่ นี่เป็นไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่า เอานี้ครับ นี่ อันนี้เรายังไม่มี จัดไปครับ ใส่ในตัว ต่อไปมันน่าจะแบบมีปล่อยพลังเพิ่มเติมได้ละนะครับ นี่ นี่นะ ปล่อยพลังเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่า ตัวละครมันเก่งขึ้นเว้ย นี่แน่ นี่แน่ โอเค สวยงาม อ่ะ อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เรายังไม่มี อ่ะ อัพเข้าไปครับ ทำให้ตัวละครมันเก่งนะ มาครับ ด่านที่แปดแล้ว จัดไป ก็ด่านสุดท้ายนะครับ เราก็จะเจอกับแบบตัวบอสอะไรเงี้ยนะครับ บอสมันก็จะเก่งหน่อยนะฮะ โอเค มา อันนี้เรามีหมดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเอา เอ่อ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเลเวลสี่ โอเค ไปต่อครับ โอ้ เราเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆฮะ ผมแทบจะไม่ต้องใช้ skill เลยนะ ถ้าเกิดจะใช้ก็เนี่ยกดใช้ได้เห็นไหม มันจะเป็นแบบ skill แบบนี้ครับผม อ่า นี่ครับผม แล้วก็มีในส่วนของปุ่ม dash นะครับ dash หลบได้ โอเคมาเพื่อน มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน เราไม่กลัวหรอก เลือดเราเยอะ เลือดเราเยอะ อ่า อันนี้ เอ่อ อัพอันนี้แล้วกันนะครับผม สีแดงก็จะเป็นเลือดนะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น mana นะครับ เออ อีกหลอดหนึ่งอะ โอเค อันนี้ อ่ะ เลือกอันนี้มั่งแล้วกัน อะไรไม่แน่ใจอ่ะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ นี่ อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันเริ่มโอเคขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ อ่า เราดู monster เนี่ยนะครับ monster มันจะมีขีดเลือดอยู่นะ สังเกตนะครับว่าเราตี monster ตีปุ๊บเห็นไหม ขีดเลือดมันจะขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตได้นะ เออ บางทีแบบเราไปสู้กับบอสนะครับ แล้วบอสมันไม่ตายสักทีแล้วเราเราอยากรู้ใช่ไหมว่าเอ้ยเลือดมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สังเกตเอานะ เนี่ยขีดเลือดมันจะขึ้นมาให้เราเห็นอยู่นะครับ อืม ยิ่งเราเล่นไปเรื่อยนะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยเนี่ย มันก็จะยิ่งแบบเก่งนะในส่วนของตัว monster แต่ละตัวนะครับ โอเค นี่อัพไปเลย อัพเต็มแล้วนี่อันนี้ โอเค สวยงาม ไปครับ ด่านสิบสองแล้ว นี่แน่ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ อลังการจัดนะฮะ นี่ skill เริ่มอลังการเว้ย เฮ้ยยังไม่หมดนี่ ไอตัวนี้ยังไม่ตาย เออ อุ้ย มันแตกร่างได้ด้วย เออ อุ้ย ทำไมมันเยอะวะ มาดิเพื่อนเยอะเราก็ไม่กลัวว่ะ เราเก่งอะเพื่อน นี่ โอเค สวย อันนี้มั่ง อัพไป โอเค เรียบร้อย น่าจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเรา ด่านสิบสามแล้ว นี่แน่ นี่แน่ รัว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  อือ อือ สโตร์ไทยมาไม่แน่ใจว่ามันจะมีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าขอให้มันเป็นภาษาอังกฤษก็ยังดีนะ พูดถึงนะ อ่า อัพไปเลยครับตอนนี้ ปึ๊บ เอาละด่านสิบสี่แล้วครับ เหลืออีกหนึ่งด่านจะเจอบอสแล้ว เราไม่กลัวครับ เพราะว่า เอ่อ ตัวละครเราอัพมาเก่งแล้ว นี่ นี่ อ่า มันจะมีตัวละครแบบเก่งในด่านแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะอัพมันได้นะครับ อัพให้มันเก่งขึ้นก็ได้นะ ด้านนอกนะครับผม โอเค อันนี้ เอ่อ เอาป้องกัน จัดไป นี่ เราจะไปเจอบอสแล้วครับ ด่านต่อไป นี่เห็นไหม เป็น เป็นรูปหัวกะโหลกสีส้ม อุ๊ย อันนี้บอสป่ะ นี่แน่ นี่แน่ มาดิเพื่อน โอ้โห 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 ลุยกระจุยกระจายครับ ดูเลือดบอสแทบไม่ลด ลดยากเห็นไหม เห็นไหม ดูฮะ ดูฮะ นี่แน่ เราฟันไป ฟันไป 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 อือ อือ เรียบร้อย <laughs> โอเค เหมือนจะได้แล้วมาว่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เป็นรูปลูกบาศก์อ่ะ อ่ะ ผ่านแล้วด่านนี้นะครับ นี่ มันก็จะมีบอกนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง เห็นป่ะ นี่ แล้วก็ได้รูนอะไรมาด้วยนะครับ เมื่อกี้ นะ ก็จะคล้ายๆเป็นไอเทมนั่นแหละนะครับ เอามาอัพตัวละครเราเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ทีนี้ อ่ะ เรา เอ่อ ผ่าน gameplay เมื่อกี้มาแล้วนะครับผม ทีนี้ก็เนี่ย อะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆนะ เราลองกดเข้ามาดูได้นะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกความสำเร็จก็มากดรับเลยครับ นี่ มันก็จะมีของแจกแบบนี้ครับ แล้วก็ ซองจดหมายนะครับ มีของแจกกับเราด้วยนะ ก็คือพวกชุดอะไรต่างๆที่ผมพาดูนั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าการล็อกอินรายวันนะครับ ในแต่ละวันมันจะแจกอะไรนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นการ add เพื่อนนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นนะว่ามันจะมีในส่วนของ เอ่อ คอนเทนต์อะไรที่จะให้เราไปเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะครับ แต่มันมีให้ add เพื่อนเว้ยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่า อ่า มากดรับเหมือนกันครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับผม แล้วก็อันต่อมาเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบว่า เอ่อ เนี่ย ranking นะครับ ใครอยู่ rank อะไรยังไงนะครับ อ่านไม่ออก เออ แต่ละ rank มันคืออะไรบ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตัวเกมเนี้ยนะครับ มันมีคอนเทนต์เยอะเหมือนกันนะ อันต่อมาอันนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการตอบคำถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยเขาจะมีให้เรามาตอบนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ของรางวัลก็มาตอบเอาแล้วกันนะ แต่ว่าผมไม่ตอบนะครับ ผมขี้เกียจตอบนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ อ่า เมนูแรกเนาะนะครับ ด้านล่าง ในส่วนตรงนี้นะครับ จะคล้ายๆเป็นแบบ เอ่อ กาชาประมาณนั้นน่ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดอันนี้แล้วกันนะ เนี่ยกดเปิดดูนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับผม อ่า มันจะมีให้เรามาเปิดนะครับ ก็เปิดไปได้อะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ความโชคดีของเรา เนี่ยครับ เห็นไหม ได้อาวุธมาประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานี้ อ่า ผมมีอยู่อันนึงใช่ปะ ผมก็ลองเปิดดูแล้วกัน นี่ครับผม ปึ๊บ มันคืออย่าง เอ้าอุ้ยน่าจะดีว่ะเป็นขอบสีเอ่อฟ้าๆแบบนี้นะครับ อ่าน่าจะเป็นพวกชุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราจะเปิดอีกนะครับก็เนี่ยใช้เอ่อในส่วนของไอ้เจ้าผลึกตรงเนี้ยนะครับในการเปิดผลึกก็คือได้จากการผ่านด่านไปเรื่อยนั่นแหละนะครับผมอ่าเดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาดูนะเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับในโซนตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นแบบว่าเอ่ออัพตัวละครนะครับเนี่ยเราสามารถอัพได้ไหมมันขึ้นมาแบบนี้ก็คือเราสามารถกดอัพได้นะเนี่ยอย่างนี้ครับอัพ rank ขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นเห็นไหมครับสังเกตนะมันจะมีบอก level up level up นะครับเราสังเกตตรงเลเวลตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ อัพขึ้นอัพสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็ยิ่งทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นประมาณนั้นนะนะครับผมส่วนต่อมานี้นะครับก็จะเป็นการแบบว่าเนี่ยมาดูอาวุธนะครับสามารถที่จะทำการเอ่ออัพตีบวกอะไรต่างๆได้เอ้ยอันนี้มันได้นี่หว่าอ่ะลองดูดินี่ครับผมอัพเข้าไปเรียบร้อยนะครับเห็นไหมเพิ่มในส่วนของเลเวลขึ้นมาครับตอนแรกอาวุธมันจะเป็นเลเวลหนึ่งนะแล้วก็พออัพไปแล้วเนี่ยจะเป็นเลเวลสองประมาณนั้นนะนะครับผมอ่าโอเคส่วนต่อมาอันนี้นะครับก็จะเป็นการแบบว่าให้เรามาทำการเอ่อแบบ craft นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆหรือว่า skill ต่างๆนะครับเนี่ยในนี้นะครับผมมันจะมีให้เรามา craft เห็นไหมพอ craft แล้วก็จะได้มาเป็นรูปแบบของ skill นะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะเนี่ยยังมีอันอื่นด้วยนะครับผมอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับก็กดเข้ามาเช็คดูได้ว่าในกระเป๋าเรามีอะไรนะครับอ่าอันนี้ก็ลองเปิดเปิดดูได้นะครับมันคืออะไรวะ โอ้เหมือนเป็นแบบแปลนอะไรสักอย่างนะครับผมโอเคส่วนต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับสามารถที่จะใช้เพชรที่เรามีเนี่ยมาซื้อของได้นะครับนี่ฮะ เออประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นแบบว่าเออเหมือนเป็นสมุดบันทึกนะครับว่าเราไปเจอ monster ตัวไหนมาแล้วบ้างนะครับผมก็เข้ามาดูในนี้นะครับผมอ่ามันจะมีแจ้งเตือนบอกเห็นไหมบันทึกต่างๆนะครับแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็อ่ะทีนี้เรามาดูเมนูนี้นะครับในส่วนของเมนูตรงนี้ก็คือจะเป็นเมนูตัวละครเรานั่นเองนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดของตัวละครทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับผมอ่ามาดูทุกอย่างนะครับเนี่ยใส่ rune เข้าไปนะครับ rune ที่เราได้เอ่อมาก่อนหน้านี้นะครับที่ผ่านด่านมาแล้วก็ได้มาเนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบว่า skill ติดตัวไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเอ่อสุ่มหาในตามด่านละนะครับประมาณนั้นนะเนี่ยมันจะติดได้สี่อันนะครับผมโอเคแล้วก็ส่วนต่อมานะครับอันนี้เดี๋ยวกดปิดอันนี้ก่อนอ่าอันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอาวุธนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเราอยากใส่อาวุธอันไหนให้เขานะครับแล้วก็มาลองเลือกเปลี่ยนจากตรงนี้ได้นะครับส่วนต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นชุดเนาะนะครับที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยพามาดูนะครับอุ้ยชุดอันนี้เท่ว่ะโอ้อันนี้ก็เท่นะเนี่ยนี่ครับแต่ว่าผมว่าอันนี้เท่กว่านะครับกดใส่ไปได้นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบว่า คล้ายๆกับเป็น skin นะเนี่ยครับเลือกไปนะครับผม skin มีสองแบบนะครับนี่เออมี skin อื่นๆด้วยนะนี่ครับผม เลือกถือได้นะครับ skin อย่างเท่นะทุกคนก็เมื่อกี้เป็น skin นะครับถ้าเกิดว่าเรามีแล้วก็ใส่ได้แค่นั้นแหละนะครับเอ๊ะเดี๋ยวลองไปต่อสู้อีกสัก รอบนึงดีกว่านะครับไหนผมลองมาสู้วันนี้ดูบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสู้ไหวแล้วยังนะครับลองดูนะไต่ไปเรื่อยนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าเกิดอันนี้เนี่ยตอนต้นๆเนี่ยเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาต่อสู้นะครับเพราะว่ามันยากนะครับผมเออ monster บางทีมันเก่งไงนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้อัพตัวนะครับผมนี่เนี่ยดูเห็นปะ เนี่ยมันตายยากนะครับ เออเออโอเค นี่แน่อุ้ยมันมาเรื่อยๆด้วยว่ะ เอ่อแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะผ่านด่านเมื่อไหร่ <laughs> โอ้ยเลือดลดลงเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เออ ลงตรงนี้ผ่านหรือเปล่าลองดูก่อน โอเค มันยิงมาใส่เราเรื่อยๆเลยเว้ยนี่เพิ่มเลือดได้อ่าที่มันเป็นรูปหัวใจแดงๆนะถ้าเกิดมัน drop อยู่นะครับก็กดเก็บได้นะครับเพื่อเพิ่มเลือดเรา อุ๊ยอุ๊ยมันมาอีกแล้วมันมาเยอะจึง หลบครับหลบแดดหลบใช้ skill นี่แน่เออ อือ อู้อู้ เอาเรื่องไหวหรือเปล่าเพื่อน ไหวอยู่โอเคผ่านแล้วเรียบร้อย อ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่ ผ่านแล้วจะได้อะไรมาบ้างไหนดูดิ โอเคได้เงินมาด้วยนะครับแล้วก็นี่ไงได้ผลึกอันนี้มาครับเอาไว้เอ่อไปเปิดกาชงกาชาเพิ่มเติมได้นะนะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับใครสนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาดีอยู่นะนะครับเออใครที่ชอบแนวๆประมาณนี้ก็จัดไปนะครับผมยังไงก็คลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนครับ